สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ ออกมาจากเชียงคาน มาถึงด่านพรมแดนบ้านนากระเซ็งแล้วค่ะ พอดีจะเข้าไปที่ประเทศลาวนะคะ ก็เลยต้องไปทำหนังสือก่อน นี่เข้าไปทำหนังสือเมื่อกี้ตรงอาคารนี้นะคะ ก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ แล้วก็ เขาก็จะคิดค่าบริการอีก สี่สิบบาทค่ะ จากนั้นเราก็ต้องไปหาไปสแตมป์ คิว อาร์ Code อีกทีหนึ่งที่อาคารข้างหลังนู่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ได้หนังสือมาละ เดี๋ยวเราก็ต้องไปสแตมป์สแตมป์ออกอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวต้องไปสแตมป์ตรงจุดนี้นะคะ ตอนนี้เราก็สแตมป์หนังสือเดินทางออกนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะรอรถสามล้อมารับค่ะ หรือว่า หรือทางนี้เขาเรียกว่ารถสกายแล็บนั่นเองนะ แต่นี้เราก็รอมาสักพักหนึ่งแล้ว ยังไม่มา อาจจะต้องรอไปอีกกี่นาทีเนาะ ยังไม่แน่ใจ แต่เหมือนถามเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาประชุมอยู่นะ เขามาตรวจแล้วก็ประชุมเขาแป๊บนึง เดี๋ยวก็น่าจะมาแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นรถสกายแล็บแล้วนะคะ เรามุ่งหน้าเข้าสู่ด่านประเทศลาวค่ะ ตอนนี้เราก็สแตมป์ขาเข้าประเทศลาว ถึงลาวแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดต่อโอเค ขอบคุณค่ะ นี่นั่งรถสกายแล็บคันนี้มานะเนี่ย ไปแล้ว เราจะไปเดินตลาดแล้วจ้า นี่ มีอาหารตามสั่งด้วย โอ้ย พออ่านออกอยู่นะเนี่ย ร้านอาหารตามสั่ง ต้มยำ ผัดหมูทอด ผัดอะไรทะเลทะเลเนาะ <laughs> ตำมาม่า ตำทะเล ก้อย ว้าว แตงโม แตงโมลูกใหญ่มาก อันนี้ลูกเท่าไหร่คะนี่ ฮะ เจ็ดสิบ อ๋อ เจ็ดสิบบาท ใหญ่มาก <laughs>
มาแม่ลีน ไปได้อยู่ ไปทำมาเห็นอันนี้แข่งกัน ตามกันแพ้เลยอะบอ เอาไม้ให้เข้าเริ่มก่อน
ใช่ค่ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
หนึ่งได้หนึ่งคะแนนบอกอันนี้
อ๋อ
เออให้ลมกันเลยไหม อยู่นี่ก็อยู่สุดนี่เลย
เป็นตลาดเล็กๆน้อยๆนะ มีขนมปัง หนังควาย นั่นนี่อะไรคะนี่ ขนมอะไรคะนี่ ไข่แผ่น
สลายน้ำจืด
ปลาไหลน้ำจืด
สลาย
อ๋อ สาหร่าย อ๋อ แจ่วสลอมใช่ไหม อืม
โอเค โอเค โอ้โหจริงแห้ง
เดี๋ยวเราจะมา มากินเลยดีเนาะ กินเตี๋ยวต้มยำดีกว่า เติมพลังด้วยน้ำโค้ก อะไรวะ สูตรดั้งเดิมแล้วเนี่ย น้ำตาลหวานน้อย หวานน้อย ดู อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงไทยนี่นะ นี่ ซอสปรุง น้ำส้มตำชูเชียง
โอ้ปลูกในเข่งยังงามขนาดนี้เลยเว้ย
พริกไทย เครื่องปรุงเป็นของไทยหมดเลย แก้ว นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อืมน่ากิน
อืม หอมมาก น่ากินเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมู
อืมใช้ได้
อ่ะ อัน อันนี้อะไรเนาะเนี่ย อ๋อ หอม หอมหัวใหญ่ อืม หอมแต่ อืม อร่อย อันนี้ผักอะไรเนาะ มีผักให้ด้วยกินเตี๋ยว ไม่เคยกิน กินจะหมดแล้วนะคะ เพิ่ง เพิ่งรู้ว่า ก๋วยเตี๋ยวลาวอ่ะต้องกินกับกะปิ ก็ว่ามันเอากะปิวางไว้ตรงนี้ก็งงๆอยู่นะคะ แล้วก็เขาว่าต้องจิ้ม จิ้มผัก ผักที่เขาเตรียมมาให้เราอะ
แล้วก็จะ
จิ้มกินกับพริก ต้องบีบมะนาวใส่ด้วย โอ้ แปลกดีนะเนี่ย นี่ ก็ว่างง ทำไมแบบ เออ เขาเอาผักมาให้เยอะจังอะ เพิ่งรู้ อ้าโธ่ ต้องลองละ นี่เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูหลังร้านเขา เขาก็ปลูกมะเขือเทศ แต่ใคร ว้าว กะหล่ำปี เออ เห็นว่าฝั่งนี้เขาชอบปลูกกะหล่ำนะ กะหล่ำแบบใหญ่โพด มันใหญ่จัง เออ เขาปลูกไม่กี่ต้นแต่ว่าใหญ่งามมาก นี่ค่ะว่าก็มีปลูกผักด้วยนะ ผักอะไรเนาะ ผักบุ้ง กะหล่ำ กะหล่ำน่าจะสวย น่าจะงาม น่าจะเหมาะกับพื้นที่แบบนี้ นี่ผักชี
ไอ้งามเพื่อนวันใคร
ผักอีตู่เหรอคะ ทำอะไร นั่งทำอะไรคะนี่
เออไปตู้เฝ้าห้องน้ำมาเก็บค่าบริการห้องน้ำ
อ๋อ ค่าบริการห้องน้ำเท่าไหร่คะ
ห้าบาท
ห้าบาท
นกนกน้อย <laughs> ตาน่ะใส่หมองแล้วได้นก
<laughs>
นกที่ไหนมา
หน้ากาก
หนูขอดู หนูขอดูตังค์ได้ไหมคะ
เออตังเหลา
ตังเรา หนูไม่เคยเห็นค่ะ
เปลี่ยนหรอบ่
ฮะ
เปลี่ยนใหญ่ไปเบิ่งไหมอะไร
เออ อัน อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ห้า
เปลี่ยนยี่สิบบาทก็ใหญ่อีอัน
สองพันกีบ
ทั้งสังกีบ
สองพันกีบ
แบงค์ใหม่ก็มีอยู่ก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนให้เบิ่ง
เออ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยกีบ
เออว่าเปลี่ยนัเป็น
พ นกีบ
พันกีบแบงค์ใหม่ก็มีอยู่
พันกีบ อ๋อ
นี่
หนูขอดูหน่อย
งามเลย
อันนี้กี่กีบ พันกีบ
สามบาท
ฮะ
สามบาทพันหนึ่ง
สามบาท
เขาไม่รู้
อะไรนะ สามบาท สาม
สามบาทบาทอันนี้นะเนี่ย
อ๋อ สามบาท
สามบาทหนึ่งบาทอันนี้นะ
อันนี้เหรอ
แม่น
ตีเป็นเงินไทยสามบาทเหรอ หนูไม่เข้าใจ <laughs> นี่เราจากลาวมาละ เดี๋ยวน่าจะข้ามฝั่งไทยไปต่อ อันนี้เป็นซิมเหรอ ที่ ที่ที่มี่
ซิมไทยเด้อมีซิมไทยให้เด้อลงทะเบียนเติมเงินรายเดือนให้เพิ่นพร้อม
ที่นี่ติดติดทำ ตาม ทำเต็ดอะไรไม่รู้ อ่านไม่ได้ อันนี้อ่านว่าอะไรคะนี่ ทิม ทิมมี่ติดฟิล์มทำเต็ด
บ่แม่น
<laughs>
ที่นี่ติดฟิล์มกันแตก
อ๋อ
เต็มจอโทรศัพท์ทุกรุ่น
ที่ เต็มจอ โทรศัพท์ทุกรุ่น อ๋อ ที่นี่ติดฟิล์ม
ซิมเด้อซิมไทยเด้อลงทะเบียนเติมเงินรายเดือนให้ไปพร้อม
กัน กันแตกอ๋อ
มีซิมไทยกันมาแล้วบ่
อันนี้เป็นภาษาพม่าใช่ไหมคะเนี่ย
แม่น
พี่อ่านออกไหมเนี่ย
อืม อ่านบ่ได้
<laughs>
มันจะเป็นซิมฮูมูแต่เป็นของฮามา
อ๋อ
เราเอามาใส่ให้ลูกค้าคือเปลี่ยนภาษา
อ๋อ
อยู่ในโทรศัพท์เลย
อ๋ออ่านไม่ออกเลย ที่นี่ที่เรามานี่นะ เป็นคิวรถ คิวรถ เรานั่งมานั่งรถไทยนั่นน่ะ สกายแล็บมาแล้วรถไทย แต่ถ้าเราจะกลับนะ เรานั่งรถไทยกลับไม่ได้ เขาบอกมาแบบนี้นะ เราต้องนั่งรถลาวไป นั่งนี่ไม่แพงนะ สามสิบบาท ไม่ถึงหนึ่งโล เดิน เดินไปก็ได้นะ แต่ก็เดินไม่ไหวหรอก โอเค บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ที่นี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าตลาดอะไรนะ แต่ที่รู้ๆก็คือเป็นคิวรถ คิวรถจากลาวไปไทย แล้วก็นั่งรถสี่ล้อเนี่ย จากที่นี่เข้าไปลาวอีก บรรยากาศประมาณนี้แหละจ้า
ก็น้ำซุป
น้ำซุปน้ำซุป
ค้างหม้อขึ้นเลยก่อนน้ำซุปน้ำซุปดั้งเดิม
แต่ถ้าเป็นตัวย่างคือตัวนี้
อันนี้ถ้าจะย่างก็เอาอันนี้เป็นมักมักแล้วก็ย่างแล้วจะได้รสชาติ
อันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท เราต้องเอาครบเซต
คือเออมันจะมันยังรู้รสชาติของมัน
อ๋อ
ท่านจะเอาไปอย่างนี้แต่
อ่ะ
เอาไปต้มแล้วมัน
ไปใส่ อย่างอื่นได้ไหม
ก็ได้แต่มัน
ได้แต่ไม่ดี
ก็มันยังไม่ครบเซตไง
อ๋อ
ท่านก็จะไปเอาเส้นตัวอื่นมาใส่
อ่า
แล้วท่านต้องกินไอ้เส้นมันเทศท่านต้องมีแผ่นเต้าหู้แล้วก็อันนี้
อ๋อ
เอาผักลงเอาเนื้อลง
อ๋อ
ถ้าท่านชอบกลิ่นเนื้อ
อ่า
ถ้าท่านชอบกลิ่น
ผง
กุ้งลง
อ๋อ
แต่ในเส้นมันจะมีสามสามอย่าง เส้นเส้นอันนี้เส้นดังเดิม แล้วก็เส้นโน่นเขียวๆโน่น แล้วก็เส้นชาบู โน่นโน่นเส้นเขียวๆท่านก็รู้ในนี้ก่อนยังตัดสินใจเออใช่ครับนั่นเส้นนี้
อืมขนม
เอาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่
ข้าว
ตลาด เอาไหมเอาขนมไหน บางเป็นเช็ดอย่างเงี้ย อย่างอื่นก็ว่ากันตามได้เขาเป็นอะไรเป็นอาหารของถิ่น ลีสามสิบบาท
สามสิบบาท ก็ไม่แพง
อันนี้นะถุงเท่าไหร่
หกสิบบาท
หกสิบบาท
อันนี้น่ากินดี
โอ้อันนี้เลเลลาวใช่ไหม
ดีไทย
อ๋อไทย <laughs> นี่อ่านเมื่อกี้ตรงนี้นึกว่าแบบเออเลเลลาว
เวียดนามครับเวียดนามเออ
อันนี้ก็ของเวียดนามเนาะ
เออใช่อันนี้อันนี้ขายดี
ผักอบกรอบ
อันนี้ขายดีเลย
หกสิบครับ หกสิบบาท
หกสิบบาท
ไทยนะคะ อ่านป้ายยังไม่ได้แล้ว อันนี้รถรถออกไปไทยเนาะ
รถออกไปไทย
โอเค ขอบคุณค่ะ รถออกไปไทยเดี๋ยวจะขึ้นรถกลับไทยแล้วนะ กลับเข้าไปไทยแล้ว ตอนนี้เราก็สแตมป์ออกแล้วนะ จะเข้าเขตไทยแล้วค่ะ ด่านก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะ น่าจะประมาณห้าร้อยเมตรเองมั้ง
สามกิโล
เมืองไทยแล้ว ตอนนี้เราอยู่เมืองไทยแล้วจ้า เราสแตมป์ขาเข้าแล้วนะคะ ส่งเอกสารคืนครบหมดทุกอย่างแล้ว ถ่ายรูปพี่เลย ตลาดไทย มีผลมงผลไม้ เล็กๆน้อยๆ ถ่ายป้าย ถ่ายป้ายดีกว่า